สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่ 4x4 ไทยสไตล์นะครับพามาส่องงานสร้าง Isuzu Buddy น่าจะเป็นคันที่ 3 แล้วนะสำหรับ Isuzu Buddy ของ 4x4 ไทยสไตล์คันนี้ที่จะพามาส่องเนี่ยจัดเต็มจริงๆวางเครื่องวางคาน
ใช่ใช่ถ้าคันนู้น วางเครื่องวางคานถูกต้องครับ
ใส่ชุดแต่งรอบคัน
ใช่ครับ
นะทำ4ตัวถัง
ใช่ครับ สีตัวถังด้วยแต่ว่าสีตัวถังเนี่ยผมจะส่งให้พี่เขาส่งไป ให้อู่ที่เขา ทำสีเองเพราะว่าตอนนี้ผมขอหยุดลายงานสีไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นงานเก็บอะผมทำให้ได้งานทั้งคันตอนนี้ขอหยุดก่อน
ครับ เดี๋ยวพามาดูตั้งแต่เริ่มเลยนะ
ครับผม
นี่ตั้งแต่เริ่มจริงๆเลยนะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ยกเครื่องออกแล้วยกเครื่องออกแล้วตอนนี้ไม่มีเครื่องแล้ว
แต่ตอนมาเนี่ยตัวรถสภาพนี้เลย
ใช่ขับได้ปกติอะไรหมด
สภาพนี้ทรงนี้เลย
สภาพนี้ทรงนี้เลยใช่ฮะจะรกๆหน่อยนะครับพอดีกำลังทำงานกันอยู่
นี่สีเดิมสภาพเดิมเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เครื่องเดิม
ใช่ครับพี่
ช่วงล่างเดิม
ช่วงล่างเดิมครับ
อ๋อ เจ้าของเขามีรถอยู่แล้วหรือว่าเขาหาซื้อมาเพื่อที่จะมา
หาซื้อมาเพื่อจะมาทำครับ
ทำโปรเจกต์นี้นะ
ใช่ครับเขาโทรคุยตั้งแต่ ตอนที่จะไปซื้อรถอะครับ
เขาเห็นรถไหนแล้วเขาคิดว่าอยากจะทำ Isuzu Buddy บ้างเนี่ย
ใช่ครับ
ก็คือจะวางเครื่องวางคานเลย
ใช่ครับวางเครื่องวางคานเขาอยากได้ขับสี่ทีนี้การที่หาพงหาแพขับทรงขับสี่มาลงมันก็ได้แหละแต่ก็
อ๋อ
ผมว่าวางคานไปเลยดีกว่าก็เลยปรึกษาเขาพี่วางคานไปเลยไหม มันน่าจะจบกว่านะอะไรเงี้ยมันก็ลุยได้ดีกว่าด้วยอะไรเงี้ยฐานล้อก็กว้างกว่าเวลารถเราสูงเงี้ยมันก็พยุงตัวได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราเซ็ตช่วงล่างใหม่ทั้งหมด
อ๋อครับ
อะไรประมาณนั้น
เอาแบบ feel ตอนแรกที่คุยกันเลย
ครับก็คืออยากได้เป็น Buddy camper แบบเต็มระบบ แล้วก็วางคานขับ4เครื่อง D-Max 3000 Auto 4 Wheel เดี๋ยวนะถ้าเครื่อง D-Max ก็ไม่เชิงเป็นเครื่อง 4JJ ที่อยู่ใน4ล้อกลาง จะเครื่องจะอยู่ตรงนู้นกับเกียร์อยู่ตรงนู้น
ครับ ก่อนที่จะมาจบที่เครื่องตัวนี้เนี่ย
ครับ
มีคุยเครื่องตัวอื่นไหม
ไม่ครับเขาให้ผมแนะนำผมก็เลยแนะนำเป็นเครื่อง D-Max
อ๋อเขาให้นายแนะนำเลย
ใช่ D-Max 3000
นายก็แนะนำตัวนี้เลย
ใช่ D-Max 3000
เป็นเครื่องที่นายชอบอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
<laughs> ชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องครับที่เคยคุยกับพี่ไก่ไว้คลิปที่แล้วก็ที่ผมจะจัดการรถตัวเองแต่ก็ยังไม่ได้จัดการรถตัวเองสักทีครับ
นะ งั้นเดี๋ยวทำรถคนอื่นก่อน
ใช่ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องขับสี่ใช้เกียร์ของอะไร
ของ D-Max ครับ
ก็มา ทั้งเครื่องทั้งเกียร์
Auto 4 Wheel ใช่ครับ
ชุดเดียวกัน
ใช่แต่ว่าเครื่องเนี่ยเป็นของไอ้นี่ฮะเครื่องเป็นของสี่ล้อกลางแต่เกียร์เป็นเกียร์ของ
อ๋อครับ
D-Max ตัว Mu 7นั่นแหละแต่ว่าคือเอามาชนกันได้เพราะว่าบล็อกเดียวกัน
อ๋อ ครับครับคุยเรื่องเครื่องอีกนิดนึง
ครับผม ครับเครื่องจะอยู่ทางนี้
เดี๋ยวไปดูที่เครื่องหน่อย
ได้ครับ
เครื่องตัวนี้ 4JJ
ครับ
นะวางอยู่ใน4 ล้อกลางของ Isuzu
4JJ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
นี่เลยตัวนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นเกียร์ 4เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ใน Mu 7ฮะจะเป็น slow ออกขวาใช่เพราะตัวใหม่ๆมันจะเป็น slow ออกซ้าย
เครื่องนี้เอามาทำอะไรบ้างเลยครับเนี่ย
เครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรพี่เดิมๆไม่มีอะไร
นี่เลยมาแบบนี้เลย
ใช่ครับก็ชุบนู่นชุบนี่นิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่มีอะไรก็
ครับ ครับ
ไม่มั่นใจตอนนั้นเจ้าของเขาเอาไปทำไส้ในมาด้วยมั้ง น่าจะทำไส้ในมาด้วยประมาณนี้แต่โบเป็นโบเดิม
เครื่องเกียร์ชุดนี้
ใช่
เครื่องตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
คือเครื่องตัวนี้อยู่ประมาณถ้าเป็นเครื่อง D-Max 3,000 แล้วกันไม่ว่าปีอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
ก็จะอยู่ 85,000 พร้อมใบอินวอย
ครับ
นะครับจัดให้ได้
อ่า
ครับพร้อมกล่อง พร้อม Air 4 พร้อมขาคันเร่งเกียร์ก็อยู่ประมาณลูกละ 39,000 ถึง 40,000 บาทถ้าเป็นเกียร์ D-Max มันจะแพง
อืม อืม
Auto 4
ครับนี่เครื่องเกียร์แสนกว่าแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า <laughs> บล็อกเครื่องนะ
ครับผม
มิติเครื่องเนี่ยกับเทียบกับเครื่องเดิมเนี่ยมันต่างกันเยอะไหม
ครับ ก็ค่อนข้างต่างครับค่อนข้างต่าง
ดูตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าเยอะเหมือนกันนะ
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ทั้งแนวกว้างและแนวสูงนะ
ใช่ครับใช่ครับแต่เดี๋ยวจะพยายามที่จะทำให้มัน ดัดแปลงน้อยที่สุด ครับ
ดูจากเครื่องแล้วนี่เรียกว่าต้องยัดกันเลยไหม
ยัดครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบว่ายัดมากครับไม่ได้ถึงกับผ่าคัดตรงคัดซีไม่ถึงขนาดนั้นอยู่ละ
อ่า คือ
ครับผม
ไม่ถึงกับระเบิดนะ
ใช่ใช่ไม่ถึงกับระเบิดแน่นอนใช่ครับ
อ่า คืออาจจะดูแน่นหน่อย
ใช่
อาจจะแน่นแน่นหน่อย
จะดูแน่นหน่อยแต่วางได้ครับวางได้สบายไม่ได้แบบถึงกับไป
ครับ
แปลงอะไรขนาดนั้นทำแท่นคงแท่นเครื่องใหม่แค่นั้นแหละครับ
อ่านี่เดินในอู่เลยนะอาจจะเดินเดินยากนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ
เกียร์เนี่ย
ครับ
ยาวยาวกว่าเดิมเยอะไหม
ยาวกว่าเดิมเยอะครับ ยาวกว่าเดิมเยอะเพราะว่ามันมีลูก
แล้ว
slow มา แต่เกียร์เดิมเนี่ยเกียร์เดิมก็อยู่แค่ตำแหน่งนี้
อ่า อ่า
แต่เกียร์เดิมส่วนใหญ่ไอ้บัดดี้ของผมก็จะใส่เกียร์ D-Max เนี่ยแหละ
ครับ
ก็อยู่ประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วก็ต่อเพลามามันยาวกว่าแค่ตรงนี้เฉยๆแต่ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาเราก็ตัดต่อเพลาใหม่เอาได้
อ๋อ ครับครับ ต้องมีทุบอุโมงค์เกียร์บ้าง
มีบ้างครับ
อาจจะต้องมีบ้างแหละ
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
นะ เพราะว่ายาวด้วยนะและเรื่องระยะของตัวอุโมงค์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแต่เดี๋ยวเรื่องคานเกียร์เนี่ยผมสร้างขึ้นมาใหม่
อืม
ครับ
อันนี้ในส่วนของเครื่องเกียร์
ก็แนวรถวางคานทั่วไปแหละครับแต่แค่มันเป็นรถตู้เฉยๆ
อ่า
ครับผม
แต่ว่าเนี่ยด้วยความเป็นรถตู้นี่แหละ
ประมาณนี้ ครับมันจะ
ห้องเครื่องมันอยู่ใต้เบาะ
ใช่แล้วก็เรื่องการเลี้ยวการอะไรจะยากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึง
อ่า
ครับผม
ครับแล้วในส่วนของคานใช้คานอะไรครับ
ใช้คานซาฟารีครับอยู่นี่ครับ Y60
รู้สึกที่นี่จะชอบคานซาฟารีนะ
ครับ
Y60
ใช่ครับ Y60
อ่า
แต่เดี๋ยวยังไม่ได้ clearing ฮะเดี๋ยวต้อง clearing ใหม่หมดเลย
คู่นี้เลย
คู่นี้เลยครับ
หน้าหลังเลยนะโอ้คานดูใหญ่เหมือนกันนะ
ครับมาจากเชียงกง ใช่ครับใหญ่ครับ คานซาฟารีจริงๆใหญ่กว่าคัน VX นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกันนะ
ถ้าเทียบกันครับใหญ่กว่านิดหน่อยครับ
ใหญ่กว่าแล้วกว้างกว่าไหม
กว้างกว่านิดหน่อยครับ
ประมาณกี่เซนกว้างนะความกว้าง
ผมไม่มั่นใจแต่กว้างกว่าแน่นอน
อืมครับโอ้โหอย่างนี้ขับสบายเลยนะ
ครับผม ขับสบาย
คานใหญ่ๆแล้วก็เครื่องแรง
ขาล้อมันจะกว้าง ใช่แล้วบวกกับ เฟืองเอยเพลาเอยข้างในเอยไส้ในเอยมันแข็งมันอยู่ในรถดับเพลิงได้ก็ต้องอยู่ในรถตู้ก็สบาย
อ่ะ <laughs>
ครับพี่
แต่ก็ match กันอ่ะเครื่องนั้นเป็นหกล้อกลางใช่ไหม
แมทการ ใช่ทีมาดูเรื่องอัตราทดเฟืองกันอีกทีหนึ่งแต่ผมกล่าวไว้แล้วแหละเฟืองผมคิดไว้แล้วละเรียบร้อย
มีในใจแล้วแสดงว่าต้องเปลี่ยนใช่ไหม
มีในใจเรียบร้อยเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อนี่เปลี่ยนมาแล้ว
ครับตอนซื้อคานผมเลือกเฟืองเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเลือกได้ตั้งแต่ตอนซื้อเลยหมายถึงว่ายังไง
ใช่ครับ
คานชุดนี้
ครับ
เขามีเฟืองให้เลือก
ใช่
มีเฟืองอะไรบ้าง
ก็มีเฟือง839 941แล้วก็10 10 10เท่าไหร่นั่นแหละจำไม่ได้ละ
อ่า
ครับผมประมาณนี้แล้วก็มีเฟือง7ด้วย
แล้วตอนนี้เลือกเฟืองอะไรมา แล้วตอนนี้เลือกเฟืองอะไรมา
ตอนนี้ผมเลือกเฟือง10มาครับ
อ๋อทำไมเลือกเฟืองเบอร์นี้
วิ่งยาวๆมันจะวิ่งสบายขึ้นเนินก็เพราะว่ามันเกียร์ออโต้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ใช่เกียร์ธรรมดาใช่
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
เฟือง10จะโอเคกว่าแล้วมันเป็นยาง33ด้วย
อ๋อนี่อยู่ในหัวหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
ล้อยางเท่าไหร่นะอ๋อจะทำอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับของมาครบหมดแล้วแหละเหลือแต่แค่เลาะตอนนี้ยกเครื่องออกแล้วเดี๋ยวเตรียมเลาะละ
เมื่อกี้แสนฝ่าแล้วนะเครื่องเกียร์นะ
ครับ ครับ
คานหน้าหลังชุดนี้เท่าไหร่
คาน 32,000ครับ
หน้าหลังนะ
ใช่ครับ
โอ้ราคาดีนะ
ถูกครับถูกครับ
โอ้ราคาน่าเล่นมากเลยนะ
ใช่ครับ
อือหือ
แต่ถ้าพี่ คือบางครั้งเนี่ย บางครั้งดีกว่า เขาจะให้สมมติเขามีคานมาเขาจะไม่เปลี่ยนเฟืองให้เราเขาจะให้เราซื้อเฟืองเพิ่ม
อืม อืม
อะไรประมาณนี้อันนี้ผมหาเฟืองที่ match เลยจะได้ไม่ต้องไปซื้อใบสีเดือยหมูเพิ่มหรือซื้อลูกเฟืองเพิ่มก็จะ
อ๋อ ครับ
save งบส่วนนั้นไปนะครับ
อ่า ถ้ารู้หรือว่าหาของเป็นก็จะ save งบไปได้หน่อยหนึ่ง
ใช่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 ครับใช่ครับประมาณนั้นครับ
นะครับ เวลาเลือกคานต้องดูอะไรบ้าง
เวลาเลือกคานดูอะไรมั่งดูให้มันสวยงามตามแบบที่เราต้อง ดูทั่วไปแหละครับให้มันสมบูรณ์ก็พอ เพราะยังไงเราเอามาเรา overhaul คานมาอยู่แล้ว
เพราะคานนี่จริงๆมันดูเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ใช่ครับใช่ดูง่ายดูง่ายเพราะไงลูกปืนเอ่ยซีลเอย
<laughs> ดูง่าย อ่า ดุมเดิมอะไรเนี่ย
คือทุกอย่างอ่ะยังไงเราก็ต้องเคลียร์ใหม่อยู่แล้วเพราะไอ้พวกเต้าเดิมพวกเนี้ยเราไงเราก็ต้องเลาะออก clearing ใหม่หมดอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ประมาณนี้ครับ
วันนั้นเสื้อเพาอะไรพวกนี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะเราเลาะเหลือแต่เราเลาะเหลือแต่เสื้ออยู่แล้วอย่างอื่นเราไม่ได้เอาอะไร
อืมครับ พวกดุมพวกอะไรพวกนี้เรา service ได้อยู่แล้ว
service ได้ใช่
คานนี้ราคาดีมากเลยนะ
ราคาดีมากครับราคาดีมาก
ฟังราคาแล้วน่าวางคานมากเลย
หน้าวางคานครับ
อืม
ใช่ครับ
อ่าคันนี้ทำอะไรฮะเนี่ย
คันนี้ ทำ กันชนหน้ากันชนหลัง rack หลังคาแล้วก็ชุด roll bar แบบนี้
นี่
ก็จะไม่เหมือนกับคันสีเทาที่เราถ่ายนะ
ไม่เหมือนกับสองคันแรกที่เรารีวิวกันเลยนะ
ใช่ใช่ก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วแต่เจ้าของเขา request มา
อ๋อนี่ตอนขึ้นงานเนี่ยงาน roll bar งาน rack หลังคาเนี่ยขึ้นแบบนี้เลย
ครับ ขึ้นแบบนี้เลยใช่ครับ
ขึ้นตรงนี้เลยนะ ออกขึ้นงานแบบนี้เลย
ใช่ครับขึ้นกับตัวรถเลย
ทุกคันนะ
ทุกคันครับเป็นงาน custom
อืม คืออาจจะดูเพลินๆเนี่ยเหมือนคล้ายกันนะแต่รายละเอียดแต่ละคันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับถ้าลองเล็งดูจริงๆมันจะไม่เหมือนกัน
แล้วคันที่ผมมารีวิวเนี่ยที่พามาส่องเนี่ย
ครับ ครับ
นะ ตัวชุดเกาะเนี่ย
ครับ
จะทำทรงไหนครับรายละเอียดจะเป็นยังไง
คันที่
เอาคร่าวๆที่คุยกันไว้
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดถึงตรงนั้นเดี๋ยวยังไม่ได้คุยกับเจ้าของถึงเรื่องตรงนั้นผมเอาแค่ว่า
อ๋อ
step แรกคือวางคานวางเครื่องให้จบก่อน พอจบแล้วค่อยไป step ต่อไป
ครับอันนี้ไว้ท้ายๆเลย
ครับผม ไว้ท้ายๆเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือ มันเป็นของแต่งเสริมอะเนาะไว้ทีหลังประมาณนั้น
ไปดูที่ตัวรถหน่อย
ได้ครับ
นะครับตอนนี้ยกเครื่องออกแล้วเครื่องเกียร์ออกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้เริ่มเลาะใช่ไหม
ยังไม่ได้เริ่มล้อครับกำลังจะเลาะเฉยๆพอดีอยู่ในขั้นตอนเตรียมของนี่เครื่องก็ยกออกหมดแล้วล่ะ
ถ้าไนท์ดูสภาพตัวรถคันนี้นะบัดดี้คันนี้ที่มาในสภาพเดิมๆอันนี้
ครับ ครับครับ
ตีสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ผุเยอะไหม
ผุก็มีผุครับ <laughs> มีผุครับ
ผมว่านะดูทรงยังสวยนะ
ใช่ครับทรงยังสวยแต่ก็ถ้าตามจุดเล็กน้อยอะครับพี่เราเวลาเราดูอะครับเราบัดดี้มันจะชอบผุตามชายตามนู่นตามนี่ตามนั่นนะครับมันก็จะเห็นรอยผุใช่แต่ถ้ามองดูภาพโดยรวมอะโอเคแหละมันก็สวย
ครับ ดูทรงอะโอเค
แต่มีผุแต่มีผุแต่คันนี้มีผุแต่ไม่เป็นไร
เนี่ยแค่ตรงประตูเนี่ยนะเนี่ยก็ปูดอยู่แล้วก็ชายล่างเนี่ยนะ
ใช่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  ใช่ครับชายล่างก็เนี่ยตรงนี้ที่เป็นรูอยู่นะครับ มันจะชอบเป็นตรงนี้ครับพวกน้ำเซาะน้ำรอยรางน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ชายล่างอะไรเงี้ย
ก็อายุรถก็หลายปีแล้วนะ
ใช่ตามอายุเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรเราปะผุเอา
เดี๋ยวผม ขอดูห้องเครื่องหน่อย
ได้ครับ
โอ้โหนี่ก็เปิดไว้เต็มที่แล้วนะ
เต็มที่ครับคือถึงบอกว่ามันอาจจะไม่ต้องมันไม่ได้ต้องแปลงเยอะอะไรขนาดนั้น
นี่ยังไม่ได้เลาะเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ล้อ
เปิดฝามาห้องเครื่องเดิมของมันเลยนะ
ห้องเครื่องเดิมของมันเลยมันก็ว่างอยู่นะครับ
โอ้ยก็กว้างอยู่นะ
ใช่ยังไงไม่ได้ผ่าขนาดนั้นครับ ซุ้มหลังเอยเนี่ยก็ แทบจะไม่ต้องผ่าอะไรเลยด้วยซ้ำ ทำแค่คานรับเกียร์มา ครับผม
อ๋อ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่ได้ถึงกับโอเวอร์อะไรขนาดนั้น
เมื่อกี้ยังไม่เห็นห้องเครื่องนะยังไม่เห็นหน้างาน
ครับ ครับ
พอมาเห็นจริงๆกว้างมากเลยเนี่ย
กว้างครับกว้างครับกว้าง
โหรู้สึกว่าจะกว้างกว่า
คือที่มันจะดูไม่กว้างก็เพราะตรงพวกชุดปิดตัวนี้แหละแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเคยแถบเอากับแท่นเครื่องเอา
แล้วข้างหน้านี่เปลี่ยนเบาะเปลี่ยนอะไรให้เขาไหม
ก็ทำให้ครับทำให้
ทำแค่ช่วงหน้านะภายใน
ใช่ทำใช่ช่วงหน้าภายใน
ข้างหลังก็ปล่อยเรียบๆโล่งๆ
ถ้าหลังให้เขาไปหาที่ที่เขาทำ camper van เอาใช่ครับ
ครับคันนี้นะคันนี้
ครับ
นี่เรียกว่ามาถ่ายกันมารีวิวกัน EP 1
ใช่ครับใช่ครับได้ครับ
ให้อีกสักกี่เดือนเนี่ย จะได้มาถ่ายกันตอนเสร็จ
สักมีนาแล้วกันพี่
มีนา
ใช่ครับมีนา
นะโอเค งั้นเดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณไนท์นะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ